แล้วนี่นายจะมาซื้ออะไรเหรอ งั้นเดี๋ยว เราไปดูอะไรตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันช่วย
ใจนะ เออแล้วนี่นายกินอะไรมาหรือยังอ่ะ
ก็ ยังอ่ะ ทำไมหรอ
งั้นเดี๋ยวซื้อกับข้าวไปทำกินที่ห้องเราโอเคไหม
เออ ก็ เออ โอเคนะ ยังเช้าอยู่เลยอ่ะ
อื
นี่
ม แล้วนายไม่กินอะไรมั้ง
ก็ เนื้อ
อืม
ไก่ไข่แดง ฉันแพ้อาหารทะเลอ่ะ ปลาหมึกกับกุ้ง ส่วนผักเนี่ย ฉันไม่กินถั่วฝักยาวดอกกระหล่ำแตงกวา ฉันว่ามันเหม็นเขียวอ่ะ แล้วก็มายองเนส กิมจิวาซาบิ
เอางี้เอางี้เอางี้ นายกินอะไรได้บ้างดีกว่าน่าจะสั้นกว่า
หมู สปาเกตตี้ มักกะโรนี
อ่าโอเค จบแค่ตรงนี้
แล้วนายจะถามทำไม
เอ้า
อ้าวคิม
บังเอิญเหรอ
คือ
ที่บังเอิญเจอกันแบบนี้เนี่ย ไม่ตั้งใจเหรอ
ซัน ไม่ได้นัดกับเพชรไว้เหรอ
เปล่านี่
ก็เห็นไอ้เพชรมันบอกว่าช่วงปิดเทอมอ่ะจะนัดซันไปเที่ยวบ้าง เพราะว่าก็ดีนะ จะได้สนิทกัน
แล้วทำไมนายไม่โทรตามเพชรมาเลยอ่ะ วันนี้เนี่ย ฉันจะซื้อของไปทำกินที่คอนโดกับซัน โทรตามมาเลยดิ
ได้เหรอ โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราโทรตามเพชรเลย
นี่นาย นายก็จะถามฉันก่อนไหมเนี่ยฮะว่า
เอาหน้า จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกกันไง อยู่ที่คอนโดนี่แหละ อยู่ไง นายว่าไม่ดี
เออเดี๋ยวไอ้เพชรมันมานะพอดีบ้านมันอยู่แถวเนี้ย
บังเอิญจังเลยนะ
นั่นสินะ
แล้วพวกนายกินอะไรอ่ะ ฉันกับซันเต็มแค่สองที่
เราว่าเราจะไป ดูอาหารทะเลทางโน้นอะ พวกนายว่าไงอะ เอ้า